ผมเป็นตำรวจไม่ใช่หมารับใช้
มองงี้แล้วกันว่ามันมีทั้งส่วนที่ชอบมากกับส่วนที่ไม่ work
อ่าชอบมากก่อน
ส่วนที่ชอบมากก็คือเรื่องของ production เรื่องของงานสร้างทั้งหมด งานแสดง การถ่ายทำ work มาก mood and tone ของหนังเจ๋งมาก ที่ทำให้ภาพลักษณ์บางอย่างมันชัดเจนขึ้นมาได้อะไรเงี้ย เรายังรู้สึกว่าหลายๆองค์ประกอบนะ ที่มันทำให้น่าสนใจอ่ะ ด้วยบุคลิกการสร้างสรรค์ตัวละครที่แปลกประหลาดเพี้ยน แต่ว่ามันมีความเป็นโลกเฉพาะตัวที่แบบเออว่ะ นี่คือ Pattaya Heat ไม่ใช่หนังไทยเรื่องอื่นอะไรเงี้ย ซึ่งก็นี่เป็นจุดเด่นที่โดดเด่นมากกับงานสร้างการออกแบบต่างๆเนี่ย งานดีไซน์ถือว่าโอเคมากๆเลยอะไรเงี้ย แต่ส่วนที่ทำให้หงุดหงิดก็คือ น่าจะเป็นเรื่องบทแหละ สุดท้ายแล้ว ที่เรารู้สึกว่ามันทำให้ขาดเหตุผลบางอย่าง การน่าติดตามไม่สนุกซะงั้น โดยเฉพาะช่วงท้ายของหนังที่เหมือนรวบรัดทุกอย่างเข้าเหตุการณ์ที่ชุลมุนวุ่นวาย แล้วก็ไม่สามารถเชื่อมโยงเหตุผลตัวละครได้ว่าทำทำไมเกิดอะไรขึ้นเพื่ออะไรอ่ะ ก็เลยอาจจะเป็นจุดอ่อนที่ทำให้สุดท้ายแล้วความเข้มข้นความเข้มแข็งที่มีมาตั้งแต่เริ่มเรื่องเนี่ย สุดท้ายแล้วมันไปไม่ถึงเป้าหมายที่จะทำให้หนังเป็นความสนุกแบบมวลรวมได้นะ เราติดตัวพลอยคนเดียวเลยนะ แล้วดันมาเป็นหัวหน้าไง น้อยเนี่ยเข้าใจทำงานพลาดแล้วโดนลงโทษแบบโหดเกินไปโดนควักลูกตา มีเหตุผลที่จะแก้แค้น ก๊อตเนี่ยก็เข้าใจ คือจริงๆก๊อตเนี่ยควรจะจัดการพลอยด้วยซ้ำไป
อืม
ไม่ควรจะไปเล่นบอส
อ่า
เพราะคนที่ทำให้พี่ตายจริงๆแล้วคือพลอย แล้วยังบอกเองด้วยนะว่าทำไมผู้ชายคนนี้ต้องตาย ทำไมเจ้าของร้านพิซซ่าต้องตาย เพราะว่ามันอยู่ในแผนผู้ชายคนนี้ไม่ตายไม่ได้ทศมาเป็นลูกน้อง ทศต้องแก้แค้นพลอย แล้วหนังมีโอกาสแล้วนะที่ทำให้ทศเนี่ยถึงตัวทั้งพลอยทั้งน้อยอ่ะ คือเรายังคิดเลยว่าหรือว่ามันจะเป็นตลบแผนที่หลัง พอว่าสุดท้ายแล้วพอแผนปล้นเสร็จ พอโทรศัพท์ปุ๊บเอาคือคนที่หลอกพี่กู และจัดการกันเองอ่ะ
อ่า
ถ้าอย่างนั้นยังเก็ตเลยนะ คือสุดท้ายเราไว้ใจใครไม่ได้อ่ะ สุดท้ายแล้วเนี่ยเพิ่งรู้ความจริงตอนแผนจบแล้วเนี่ยอะไรเงี้ย แม่งจะเจ๋งอีกไปอีกแบบนึงนะ
อืม
แต่นี่คือเอาสุดท้ายเอายอมด้วยคำพูดคำเดียว คือเหมือนหลอกลวงกันต่อไปเรื่อยๆแล้วมันไม่ make sense อ่ะ คืออย่างพลอยเนี่ยเราติดขัดสุดแล้วว่าทำทำไมเนี่ย ปล้นทำไมเนี่ย ถ้าบอกว่าความโลภอะจบ หรือถ้าเฉลยว่าไอ้ไซมอนคือคนที่ขับรถชนพ่อแม่ตายจบ อะไรเงี้ย
เออเออมันพี่น้อยก็เหมือนเป็นคนฉลาดด้วยนะดูเป็นคนเชื่อคนยากดูเป็นคนไม่ไว้ใจดูเป็นคนแบบ
ไม่รู้ เออ
มีท่าทีอะไรอย่างเงี้ย
แต่สุดท้ายแล้วนั่นแหละเขาไม่ได้อยู่ในแผนเลยด้วยซ้ำไป น้อยอ่ะ ยังงงเลยนะน้อยมีทำไมอ่ะ
เป็นประโยชน์อะไรที่แบบขาดไม่ได้
ตอนปล้นเนี่ย คนที่ลงมือคือทศ
อ่า
กับพลอย คือถ้าจะบอกว่าน้อยเป็นเจ้าของโรงหนังเหรอ
หรือต้องไปไปป้ายไวนิล
แค่นั้นเหรอ จ้างใครก็ได้ ปริ้นไวนิลไม่ต้องมีน้อยก็ได้ คือ character เจ๋งนะ แต่คือมีทำไม พูดง่ายว่า ถ้าตัดตัวละครเหล่านั้นออกไปแล้วมันเกิดเรื่องไหม เกิด
จ่าเนี่ยจ่าเนี่ย
จ่าเนี่ยสำคัญ เพราะจ่าเนี่ยคือทองมันโดนยึดไปโดยตำรวจ เพราะว่าตอนที่น้อยขนทองเนี่ย คือจริงๆแล้ว
รอบแรกรอบแรก
เออ รอบแรกเนี่ยคือเอาเงินไปแลกทองที่กรุงเทพ
อ่า
เงินจากบ่อนเนี่ยไปแลกเป็นทองที่กรุงเทพ
แรก
แล้วเอาทองเนี่ยกลับมาที่พัทยาใช่ไหม
อ่า
รอบแรกซวยเจอด่าน แล้วโดนตำรวจจับ
อืม
แล้วทองยึดเป็นของกลาง ทีเนี้ยก็เลยต้องหาตำรวจไปเบิก หลักฐานกลับมาที่สอนอเกิดเหตุ
อ่า
ก็คือต้องไปเบิกทองจากกรุงเทพเนี่ยกลับมาที่พัทยา ก็เลยต้องมาหาจ่า ที่เป็นตำรวจอยู่ในกำมือ ตำรวจที่เรียกว่าเป็นลูกน้องได้อะ
อ่า
แต่ไปเอาหลักฐานตั้งห้าร้อยล้านโดยที่เป็นตำรวจโนเนมด้วยนะ
เป็นจ่าด้วยนะเป็นจ่า
ไม่ผ่านสอนอเออ ไม่ ไม่ผ่านผู้การไม่ผ่านที่อะไรเลยเหรอ
ผมว่าคนน่าจะคิดอันนี้เหมือนกันนะ
มันมีหลายเหตุการณ์ที่มันไม่ make sense ไง แล้วแต่ว่า ตอนดูพยายามจะทำความเข้าใจไงว่า อ๋อ มันเป็นพล็อตของเรื่องนั่นแหละ คือถ้าไม่มีตัวละครตัวนี้ได้ไหม อาจจะไม่ได้ แต่พอมาคิดตามทีหลังมันไม่ make sense ไง
ทองห้าร้อยล้าน
มันไม่ให้ข้อมูลอะไรมากกว่านี้ไง ถ้าสมมติว่าเป็นเจ้าของคดี ถึงแม้เป็นข้าราชการตัวน้อยก็ตามนะ แต่ว่าปกติแล้วทำหน้าที่เบิกหลักฐานอยู่แล้วอะไรเงี้ย เราก็จะเก็ตนะ ว่าเออ มันเจาะจงไงว่าต้องคนคนนี้ เหมือนหนังหลายเรื่องที่แบบไปหลอกใช้คนเนี่ย แสดงว่าเขาต้องสำคัญกับภารกิจนั้นมากไง เอาพูดง่ายถ้าสมมติว่าจ่าเป็นคนขับรถอ่ะ ยังน่าเชื่อกว่านี้เลย
เออเออเออเป็นพนักงานขับรถขนเงิน
พนักงานขับรถหลักฐานอ่ะ
ขับรถเออหลักฐานเออพวกคนนะคนย้ายหลักฐานอะไรเงี้ย
เรายังเชื่อได้มากกว่านี้ไง ว่ามันควรจะมี character นี้อยู่ ควรจะต้องใช้ character นี้ในการปล้นในแผนน่ะ แต่ตอนนี้คือแบบ เขาเป็นใครสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
ที่ต้องไปหลอกลวงเขาขนาดเนี้ย เพื่อที่จะให้มาอยู่ในแผนน่ะ ไม่ get ตอนนี้ที่เข้าใจมีแค่คนเดียว คือก๊อตคนเดียวเท่านั้น เพราะว่าเป็นมือมือที่เก่งมาก คุณมีคนดูนี้อยู่ในทีมเจ๋ง
อ่า
มันจะช่วยเราได้เยอะ แต่ที่มาของตัวละครนี้ที่จะไปรวมทีมอะดันไม่ make sense อีก ความแค้นที่เขามีอยู่เนี่ย คืออะไร แค้นผิดตัวหรือเปล่า รู้ความจริงหรือเปล่า รู้แล้วทำไมไม่ทำภารกิจที่จะแก้แค้นให้ได้อะ อย่างที่บอกถ้าแก้แค้นต้องจัดการพลอย ไม่ใช่จัดการไซมอน บทของน้อยก็เหมือนกัน เหมือนตั้งเป้าหมายว่าแค้นไซมอนมาก แต่สุดท้าย กลางคันแล้วเลิกไล่ล่าไซมอนน่ะ
มันยังไงแปลกๆนะ
คุณควรจะมีเป้าหมายก็คือสุดท้ายแล้วคือต้องไซมอน เพราะคนที่สั่งการให้ควักลูกตาคุณน่ะคือไซมอน
ตอนที่จัดการไอ้ลูกน้องไซมอนจนสลบไปแล้ว น้อยนั่งรอ
อืม เออ
นั่งร้องเพลงเฉย
ซีนนั้นนะ เชือดไอ้ลูกน้องคนนี้นะ โคตรสะใจเลยนะ
ๆแล้วจะไปเล่นตัวใหญ่ต่อ
ใช่ มันจะสะใจมากเลยนะ แล้วเราจะไม่ติดเลยนะ เราจะรู้สึกว่าเรา เราจะมองผ่านพลอยไปเลยอะ
อืม
อารมณ์ว่านี่คือสุดท้ายแล้วเรายังตามบทของน้อยได้ไงว่านี่แหละคือแรงผลักดันที่สำคัญไง ความแค้นนี่แหละ ความคลั่งนี่แหละ ที่มันเอาถึงตายเอาจริงเอาจังอ่ะ แล้วเราจะรู้สึกว่าหัวหน้าของทีมปล้นเนี่ยคือน้อยไม่ใช่พลอย
อ่า
เพราะว่าแรงผลักดันเขาแรงสุดไง แต่ตอนเนี้ยพอสุดท้ายแล้วมันเหมือน mastermind เป็นพลอยอ่ะ คนอื่นแบบกลายเป็นลูกน้องอ่ะ แล้วพลอยกลายเป็นคนที่ไม่ชัดเจนที่สุดอ่ะ
เออ
แรงผลักดันของพลอยไม่ชัดเจนที่สุดอ่ะ มันเลยไม่น่าตาม
พอพูดว่ามีพี่น้อยมีทำไมเงี้ย ผมก็มานึกดูเออเนาะขั้นตอนการ อยู่ระหว่างแผนใช่ไหม ไม่ได้อยู่ตอนอยู่ในโรงหนังก็ไม่อยู่ใช่ไหม อยู่ร้านขายอาหารก็ไม่ได้อยู่ที่ตอนนี้คือไปเอาครีมไปตัดลวดให้ป้ายหล่นลงมา
เหมือนเป็นคนเช่าโรงหนังอ่ะ หรือจะเหตุผลว่าต้องใช้พี่น้อยเพราะว่าพี่น้อยรู้จักกระทศ ในคุกหรือเปล่า ไม่รู้นะ ไม่ชัดเจนนะ แต่เหมือนจะ set up ไว้ว่า ต้องการทศก็เลยต้องให้น้อยไปตาม ตอนเริ่มเรื่องอ่ะ ไปชวนให้เข้าทีมอ่ะ
เพราะถ้าไม่ใช่น้อยจะจะเขาจะไม่มาเงี้ยเหรอ
แต่สุด ไม่ใช่ เพราะสุดท้ายแล้วคนที่ทำให้ทศเข้าทีมได้คือพลอย
พลอยใช่ใช่
แสดงว่าบทของน้อยไม่มีก็ได้ไง ไม่แปลก สุดท้ายแล้วคนที่ดึง <laughs> ดึงคนอื่นมาคือพลอย จ่าน่ะเข้าท่าสุดแล้ว แต่ว่าทำไมต้องเป็นจ่าน่ะ มุกโรงหนังมันเกิดได้เพราะจ่าไง มุกหยุดดูหนังแล้วระหว่างทำงานเนี่ย มันต้องจ่าเท่านั้น เพราะว่า set up มาอย่างดีเรื่องเมียเรื่อง
เมีย
เออ แต่ว่า แล้วทำไมต้องเป็นจ่าเราไม่ get
อ่า
จ่าเป็นใครทำไมไปเบิกทองห้าร้อยหกสิบล้านมาได้จ่าเป็นใครเนี่ย ด้วยกระดาษแผ่นเดียวด้วยนะ หรือว่าจะแซวว่า ตำรวจพัทยามันคดโกงถึงขนาดนี้แล้ว
ตอนจ่าเบิกมาใช่ไหม รถขนย้ายก็เป็นแก๊งไซมอนหมดเลยมันไม่
เออ ไม่ใช่ตำรวจอะ
ไม่ใช่ตำรวจไม่ใช่บริษัทอะไรแบบดีๆไม่ใช่ไอ้ Brass of Men ไอ้ที่เป็นบริษัท Security
ถ้าซีนนั้นนะจ่าไปกับตำรวจ แล้วโดนดักปล้นโดยทีมของไซมอนอีกก่อนน่ะ
อ่าฮะ
จะ make sense นะ แต่อย่างที่บิ๊กบอกไม่ make sense ตรงที่ว่า ตำรวจไปเบิกหลักฐาน แต่มีเจ้าของเงินที่เป็นมาเฟียไปเฝ้าอ่ะ ตั้งแต่แรกอ่ะ
เออ
หรือนี่คือจะบอกว่านี่คือความคอร์รัปชันในพัทยาวะ ไม่รู้นะ <laughs> ไม่รู้นะ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะ
ปิดเมืองของผมอยู่ไหนผมยังไม่รู้เลยปิดเมืองเนี่ยคำว่าปิดเมืองล่าเนี่ยผมยังไม่รู้เลย
นี่มันปล้นกันมุมแคบๆเลยนะ
เออมันเหมือน
ไม่ได้ มันปิดมาตรงไหน มันปิดตึก ปล้นไซมอนมีอยู่ตึกเดียว คาสิโนใต้ดินด้วยนะ
เออ